เอ็ม โอ ที Focus ตอบโจทย์ชัดทุกประเด็นคมนาคม
เอ็ม โอ ที Focus ตอบโจทย์ชัดทุกประเด็นคมนาคม episode สาม นำเสนอกระทรวงคมนาคม ร่วมขับเคลื่อน Mission สองพันยี่สิบสาม ผนึกกำลังมุ่งเป้าลดก๊าซเรือนกระจก หนึ่ง ล้านตัน ในงาน Mission สองพันยี่สิบสาม มุ่งเป้าลดก๊าซเรือนกระจก หนึ่ง ล้านตัน คาร์บอนไดออกไซด์สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยนายชยธรรมพรหมสอนปลัดกระทรวงคมนาคม ซึ่งจากนโยบายดังกล่าวกระทรวงคมนาคมได้มีส่วนร่วมการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในสองสาขาได้แก่ สาขาคมนาคมขนส่ง Transport และสาขากระบวนการทางอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ รวมถึงสนองตอบต่อนโยบายสำคัญของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และช่วยให้ประเทศไทยมีการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างมั่นคง มั่นคงและยั่งยืน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังได้ทาง เอ็ม โอ ที Focus ตอบโจทย์ชัดทุกประเด็นคมนาคมใน อี พี นี้ได้เลยครับ
เรียนท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ ท่านผู้บริหารระดับสูงของภาคีร่วมดำเนินการ ท่านแขกผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน กระทรวงคมนาคมมีภารกิจหลักในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และให้บริการด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนความมั่นคงของประเทศให้สามารถตอบสนองได้ทันต่อการพัฒนาของโลกที่เปลี่ยนแปลง ตามกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทย ระยะ ยี่สิบ ปี ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และตามแผนที่เรียกว่าแผนที่นำทางการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชื่อในภาษาอังกฤษว่า Nationally Determined Contribution Roadmap on Mitigation สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสามสิบ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ เอ็น ดี ซี กระทรวงคมนาคมมีส่วนบทบาทอยู่ในในทั้งสองแผนนะครับ มีส่วนสนับสนุนในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในสองสาขา ได้แก่สาขาคมนาคมขนส่งหรือ Transportation กระทรวงคมนาคมมุ่งเน้นนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะเน้นการพัฒนาโครงข่ายด้านคมนาคมที่เปลี่ยนรูปแบบการเดินทางของพี่น้องประชาชน ในการขนส่งคนและขนส่งสินค้า ให้มาใช้ระบบรางหรือระบบรถไฟให้มากขึ้น ซึ่งรูปแบบการเดินทางและการขนส่งทางรางหรือทางรถไฟจะช่วยให้ประเทศไทยลดการใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลทำให้ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงมาได้ ซึ่งกระทรวงคมนาคมมีแผนการขับเคลื่อนการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ตามแผนปฏิบัติการการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศ ในสาขาคมนาคมขนส่ง ซึ่งดำเนินการโดยควบคุมและกำกับติดตามโดยสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร ในส่วนสาขาที่สอง สาขากระบวนการทางอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือ Industrial Process and Product Use ไอ พี พี ยู ในส่วนนี้กระทรวงคมนาคมส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ และการใช้เทคโนโลยีสนับที่ทันสมัยในการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ที่จะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิง และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งการใช้วัสดุทดแทนปูนเม็ดในการผลิตปูนซีเมนต์หรือที่รู้จักกันในชื่อของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก ก็จัดเป็นมาตรการหนึ่งที่กระทรวงคมนาคมให้การสนับสนุนอยู่ในปัจจุบัน กระทรวงคมนาคมมีความยินดีที่จะให้หน่วยงานในสังกัดทั้งกรมทางหลวง กรมทางหลวงชนบท กรมการขนส่งทางราง การรถไฟแห่งประเทศไทย และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในประเทศไทย ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม บูรณาการความร่วมมือในการจัดการด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จนสามารถบรรลุเป้าหมายแรกที่ตั้งใจร่วมกันไว้ ในโอกาสนี้กระทรวงคมนาคมพร้อมที่จะยินดีสนับสนุนและส่งเสริมให้หน่วยงานที่กล่าวมาทั้งห้าหน่วยงาน รวมถึงหน่วยงานอื่นๆในสังกัดของกระทรวง เข้ามาช่วยกันร่วมขับเคลื่อนปรับเปลี่ยน มาใช้วัสดุก่อสร้างประเภทที่มีกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงรักษาคุณภาพการใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน ดังเช่นปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก ซึ่งเป็นวัสดุที่ได้รับการรองรับมาตรฐานทั้งของมอกและมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม ของสหรัฐอเมริกา และยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการใช้กันแพร่หลายทั่วโลก สำหรับประเทศไทยกระทรวงคมนาคมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะนำวัสดุดังกล่าว หรือปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกมาใช้งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคคมนาคมขนส่ง ซึ่งยังมีอยู่อีกมากนะครับ ซึ่งมีจะมีส่วนช่วยให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายในเชิงของ Mission ยี่สิบสาม ในการลดก๊าซเรือนกระจกให้ได้ หนึ่ง ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงเป็นการตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยรวม และช่วยให้ประเทศไทยยังสามารถที่จะมีการพัฒนาในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เพื่อสร้างการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศให้เป็นตามนโยบายรัฐบาลที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไปขอบคุณครับ
เอ็ม โอ ที Focus ตอบโจทย์ชัดทุกประเด็นคมนาคม